ใช้เคชวนยายคุยเรื่องความตายเงี้ยมันจะอัปมงคลไหมคุยได้ไหม
ไม่เฉยเฉยเฉย
ถ้าจะจัดงานศพยายยายอยากให้งานศพเป็นแบบไหน
ไม่ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้
ฉันตายไปแล้ว
จัดกี่วันสวดกี่วัน
แล้วแต่คนที่ตัด
อืม ฮัลโหลยาย
เออ
อ่า
ได้ยินแล้ว
ยังไม่นอนเนาะ
ยัง
สอนทำไอ้นี่ดิแกงคั่วอะไรนะแกงคั่วกุ้งเหรอเขาเรียกว่าแกงคั่วอะไรนะ
แกงคั่วใบมะขามเนี่ย
อ่าในมันทำยังไงนะ
ก็ใช้พริกแกงคั่วน่ะ
แล้วก็
เออหัวกะทิให้ดีจ้ะแล้วก็เอาน้ำพริกผัดหัวกะทิอ่ะ
เอาหัวกะทิไปตั้งก่อนตั้งไฟก่อนอ่อนๆใช่ป่ะแล้วก็เอาพริกคั่วเอะ
เจียวหัวกะทิเจียวหัวกะทิให้แตก
อ๋อแค่หัวกะทิ ให้แตกมัน
แล้วก็เอาพริกไปตัด
เอาพริกแกงคั่วไป
พริกไปผัดถ้ากะทิมันข้นมากก็เติมน้ำไปหน่อยแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลออกหวานแล้วออกหวานหวานหน่อยนึงชิมรสให้ดีเลยก่อนนะให้ออกเค็มหน่อยออกหวานหน่อยแล้วก็พอเดือดก็จะกรวยใส่
ครับ แล้วฟักนี่มีวิธีทำไหมมันต้องเอาเม็ดเอาอะไรออกไหมมันต้อง
เอาออกคือปอกเปลือกเม็ดออกแล้วก็หั่น
อ๋อมันต้องปอกเปลือกด้วยใช่ไหม
เอากินได้เลยทั้งเครื่อง
เอาดูว่ากินได้แต่เปลือกอ๋อฟักเนี่ยมันต้มนานไหมหรือต้องต้มไฟอ่อนหรือไฟแรง
ก็ไฟธรรมดาไม่ต้องอ่อนไม่ต้องแรงมาก
เหรอ ดูยังไงว่ามันสุก
เอาไอ้นั่นตัดเอาเนี่ยเอาช้อนตัดมันนิ่มมันจะสุกพอฟักสุกแล้วเราใส่กุ้งไปกุ้งสุกแล้วค่อยใส่ใบมะขามใส่ใบมะขามจะให้เปรี้ยวไหมถ้าจะให้เปรี้ยวนะพอใส่ใบมะขามยกขึ้นเลย แล้วมาคนทีหลัง
อ๋อ อ๋อ
ถ้าจะให้เปรี้ยวเปรี้ยวมากใส่ลงไปคนในนั้นเลยคนในนั้นแล้วมันจะออกเปรี้ยว ถ้าเรามาคนข้างนอกใส่แล้วมาคนยกขึ้นคนไปค่อยๆเสีย
อ๋อ อ๋อจะไม่ค่อยเปรี้ยว อ๋อโอเค แบบใบมะขามนี่ยายเก็บเองเลยใช่ไหม
เก็บเองไง
คือตอนเนี้ยที่ยายทำงานอยู่เนี่ยคือยายเก็บใบมะขามอย่างเดียวเลยใช่ปะคือ
เก็บออกกำลังไงเช้า
ตังค์เนี่ยไม่ค่อยอยากได้ได้อยากได้ออกกำลังกาย
ๆมันก็อยากได้ด้วยกันทั้งนั้นแหละ
อ๋อเหรอ อ๋อตังค์ก็อยากได้
แล้วก็ออกกำลังกายด้วยไงเช้าๆก็ออกไปเดินมั่งมือก็เจ็บมั่งอะไรมั่งนั่งมั่งลุกมั่งเดินมั่ง
เอาแล้ว
ตากแดดมั่งอะไรมั่งเนี่ย
อ๋อ ยายปีนต้นมะขามเก็บเลยป่ะไอ้ต้นมะขาม
ไม่ต้องปีน ตีอ่ะตอนนี้
อ๋อต้นเตี้ยอ๋อ ยายอายุเท่าไหร่แล้วนะปีนี้
ทำไมถามบ่อยเนี่ย
ฮะอยากรู้ใกล้วันเกิดใช่ไหมยายเกิดวันที่เท่าไหร่
84เต็ม
84เต็มวันที่เท่าไหร่
ที่28
28เดือน
พอดีเลยอ่ะปีนี้พอดีเลยวันเกิดกับวันที่ตรงกันเป๊ะเลย
อ๋อยายเป็นคนเกิดวันพฤหัสเหรอ อ๋อเหรออ๋อ28ตุลาอ่ะยายพอดียายอายุเยอะแล้ว84ปีแล้วเคเลยอยากชวนยายทำไอ้เนี่ยเขียนสมุดเบาใจคล้ายๆพินัยกรรมแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับสมบัติมันเหมือนมันเกี่ยวกับการวางแผนก่อนที่เราจะจากไปอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
แล้วทำทำไมอ่ะ
เหมือนแบบสั่งเสียไว้อะไรอย่างเงี้ย
ทำแล้วได้เงินไหม
<laughs> มันจะเอาเงินอย่างเดียวเลยนะ ลองทำดูก่อนเดี๋ยวเคสถามเป็นข้อๆไปแล้วก็ให้ยายตอบเดี๋ยวเคก็กรอกข้อมูลไว้ยายชื่ออะไรนะฮะ
สมศรี
สมศรีคนอื่นเขาเรียกยายว่าอะไรยายจูปะยายจู
ก็เรียก
อันนี้สายใจคอยายเป็นคนไง
ก็ไม่รู้
ขี้บ่นหรือปะ
บ่น ไอ้คนฟังมันก็ว่าบ่นบางครั้งเราก็เล่าให้ฟังบางครั้งเราก็สอน
อ๋อ อ๋อ อ๋อเราเป็นคน
พูดสอนมันก็หาว่าบ่น
อ๋อ แล้วความภาคภูมิใจในชีวิตภูมิใจเรื่องไหนบ้าง
ก็ภูมิใจที่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ไง
อ๋อภูมิใจที่อยู่
ก็ได้สร้างตัวของด้วยมือของยายเองเลย
อ๋อแล้วถ้าเกิดอะไรที่ยายอยากทำก่อนตายมีไหม
ก็ไม่มีมีแต่ทำเป็นเนี่ย
ยายคิดว่าแบบไอ้ความตายที่แบบใกล้จะมาถึงยายแล้วเนี่ยยายคิดว่ามันเป็นยังไง
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัว
คนเรามันเกิดมามันก็ต้องตายกันนะมีใครจะอยู่กันบ้าง
ไม่กลัวแบบ
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวคนลืมเหรอไม่กลัวคนหายหายไป
ลืมก็ลืมไป
ลืมเหรอ
คนอยู่มันยังลืมกันได้เลยแล้วคนตายไปแล้วมันจะจำหมด
โอ้โหน้อยใจ <laughs> ยาย
ยายเฉยๆตายก็เฉยๆ
เฉยเฉยเฉยๆนะ ตายก็เฉยเฉย สมมติยายแบบว่าอ่ะนอนแบบป่วยอยู่อย่างเงี้ยยายจะเลือกระหว่างจากไปแบบสงบไม่ยื้อหรืออยากจะให้แบบเคช่วยปั๊มหัวใจใส่ท่อช่วยหายใจ
โอ้ยไม่ต้องใส่หรอกใส่ไปยื้อให้ทรมานอยู่ทำไม
ก็คืออยากไปอย่างสงบมากกว่า ยายใจหายไหมแบบว่ารู้สึกว่าโหเราอยู่ถึงตอนนี้แล้ว
มันก็เป็นมั่งไง
เป็นมั่งคือไงใจหาย
มันก็นึกไปบางทีมันก็ใจหายเหมือนกัน
อืม
แต่นึกไปทีมันก็เป็นธรรมดา
ก็มีกลัวๆบ้างแหละเนาะเป็นปกติ
อ๋อมันก็ ต้องมีบ้างไง
แต่ก็คิดว่ามันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
มันก็เป็นธรรมดา
เศร้าไหมเนี่ยนี่เศร้าไหมนี่ยายเศร้าไหมชวนคุยเรื่อง
ไม่ชอบ
พวกตายไม่เศร้าไม่เศร้าเฉยๆคุยมาชั่วโมงแล้ว
จะมองอะไร
เออชั่วโมงแล้วร้อนหูเดี๋ยวเป็นมะเร็ง
ร้อนหู
เออเดี๋ยวเป็นมะเร็งได้กลัวไหมเนี่ยไม่กลัวตกลงยายไม่กลัวตายยายวางแผนไว้ดีแล้วใช่ไหม
ไม่กลัวหรอก
ไม่อยาก ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวกลัวมันยิงนั่นแหละเลยไม่กลัว
อะไรนะ
กลัวยิงนี่นั่นแหละเลยไม่กลัว
อ๋อมะเร็งนี่ไม่กลัวกลัวเลยนะ
กลัวโดนยิง กลัวมันยิงมันยิงเลยนะก็ไม่กลัวกลัวมันยิง
อ๋อเล็งๆไม่กลัว กลัวอะไรนะ
กลัวยิงไง มันไม่เลงหรอกมันยิง
อ๋อไม่เล็ง
มันยิงนะก็กลัวเลยไม่กลัว
อ๋อเพราะมะเร็งไม่กลัวนะแต่กลัวกลัวยิง
มันจะรักแต่จะป่านนี้ได้จะเป็นเลย
เออนั่นดิยังรอดมาได้ขนาดนี้สบาย เดี๋ยวถ้าเกิดมีแฟนเพจเขาอวยพรวันเกิดยายยายจะบอกอะไรเขาไหม
ก็บอกว่าขอให้คนจงเจริญเจริญขอให้ร่ำรวยคิดอะไรก็ให้สมบัตินา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง
เหมือน
นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินล้าน
เพจอืม <laughs> อ๋อมีสโลแกนด้วยอะไรนะนอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินล้าน
นะ นอนตื่นได้เงินล้านไง
อ๋อไปจำเขามาจากไหนเนี่ย มาถึงจุดเนี้ยยายคิดว่ายายพร้อมจะจากไปได้ยังรู้สึกแบบรับ
พร้อมทุกเวลาเนี่ย
พร้อมทุกเวลาเลยเหรอ
ก็ยังนึกอยู่เลยอยู่คนเดียวเดี๋ยววูบเวอร์ไปก็ไปไม่มีใครเห็น
อ้าวเออนั่นน่ะสิทำไงจะมีใครเห็นไหม
ไม่เคยเห็น
<laughs>